สวัสดีค่ะ พบกับเจาะกราฟจับจุดเทรดประจำวันที่ 24 กุมภาพันธ์นะคะ ตามภาพเลยนะคะ จะเห็นว่าถึงแม้ดัชนีจะยังไม่ขยับไปไหนนะคะ แต่ว่าดูลักษณะเหมือนเป็นการสร้าง pattern ที่เรียกว่ากำลังสร้างฐานนะคะ ขณะที่เครื่องมือในกราฟ 60 นาทีเนี่ยจะเห็นว่าทาง Stochastic และ MACD เนี่ย ให้สัญญาณดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ทีละเล็กทีละน้อยก็ถือว่าใช้ได้นะคะ จัดว่ามีโอกาสฟื้นตัวกลับขึ้นไปให้พอเก็งกำไรสั้นๆกันได้นะคะ โดยแนวต้านแรกเนี่ยยังอยู่แถวๆ EMA 75 ของกราฟ 60 นาทีนะคะ ตอนนี้เนี่ยปรับค่าเล็กน้อยประมาณ 1575 นะคะ แล้วก็ถัดไปที่ 1580 จุด ส่วนแนวรับนะคะ เรายังให้ที่ 1565 กับ 1560 และต่ำกว่า 1560 เป็นจุดถอยค่ะ Stock View ตัวแรกเป็นตัว SAWAD นะคะ SAWAD จะเห็นลักษณะของราคากำลังสร้างฐานอยู่บนเส้น EMA 25 แล้วก็เริ่มมีการฟื้นตัวของเครื่องมือนะคะ ถือว่าบริเวณนี้นะคะน่าซื้อดัก rebound ตามลักษณะของแท่งเทียนที่ขยับขึ้นแบบมี volume เข้ามาหนุนนะคะ รับที่ 43 บาทสลึงนะคะ ต้านประมาณ 45 กับ 45 บาท 75 สตางค์และ cut loss ที่ 42 บาท 50 ค่ะ EPG ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะคะที่ราคาลงมาลึกพอสมควรแต่เริ่มมีสัญญาณวกกลับมาแล้วจากตัวของแท่งเทียน แล้วก็เครื่องมือ Modify Stochastic ที่อยู่ในเขต Oversold เริ่มกลับมาให้ค่าบวกเหมือนเตรียมกำลังจะส่งสัญญาณซื้อรอบต่อไปนะคะ แถวนี้ก็ซื้อดัก rebound กันได้ รับที่ประมาณ 12.9 นะคะ ต้านแรก 13.4 ถัดไป 13.6 cut loss ที่ 12.7 ค่ะ ส่วนตัวสุดท้ายจะเป็น UKEM นะคะ UKEM นี่ตัวของแท่งเทียนเนี่ยยกกลับขึ้นมายืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นได้สำเร็จแล้วนะคะ มีการฟื้นตัวให้สัญญาณซื้อของ Modified Stochastic ที่เกิดขึ้นในเขต Oversold ขณะที่ Volume ก็ถือว่าเพิ่มขึ้นมาสอดคล้องกับการฟื้นตัวของราคาและเครื่องมือนะคะ ตัวนี้ก็จะให้แนวรับไว้ที่ 1 บาท 97 สตางค์ ต้านประมาณ 2 บาท 10 ถึง 2 บาท 14 และ cut loss ที่ 1 บาท 95 ค่ะ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะคะ โชคดีในการลงทุนทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ